เคยไหม บางครั้งที่มีคำถามในใจ นี้ทำไมมันช่างกว้างใหญ่
สับเปลี่ยนกันไปในส่วนของอามิร ที่ดูแลค่าย ก็จะจัดนะครับ
คนเป็นครูก็ทำเอกสารทำนั่นทำนี่นี่คืองาน คนเป็นนักเรียนก็คือเรียน
ไหมที่เราเกิดมาในชีวิต ผ่านพ้นเรื่องราวใครกันที่ลิขิต ใครคือผู้สร้าง ท้องฟ้า สวยงามผ่านไปสักพักก็กลับมืดครึ้ม
โครงการหรือว่าการกุศล
แต่ดาวที่อยู่
องค์กรการกุศลในเรื่องของการรักษาพยาบาลค่ะ
บน นั้น จะคอยส่องแส
แล้วก็วัตถุประสงค์
ง
ยังไงบ้างครับเชิญครับ
คอยนำทาง
สำหรับ
ชีวิต
สิ่งที่เราเลือกด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ
เป็น
เราคิดว่า
แบบนี้ มีสุขมีทุกข์กันไปทุก
ผมชื่อว่าไลท์เฮาส์ โรงเรียนต้องดูแลเขาให้ดี
วี่วัน
แต่เขาได้ลืมไปว่า
แต่ใครที่
รากฐานเดิมๆแล้วเนี่ยจะต้องมาจากตัว
มัน เคยรู้บ้างไหม
หน่วยงานของเรานะคะ ชื่อ
เรื่องของหัวใจที่มันเกี่ยวข้องกับความคิด ทุกคนต้องรู้นะว่า
คืออัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ คือพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร นับแต่วันนี้ เราจะอุทิศทุกอย่างเพื่อศาสนา ชีวิตของฉันจากนี้ จะอยู่เพื่อรั
ดูถูกความรู้เกินไป
กและตักวา
นะครับนบีก็สอนว่าแค่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับก็สิ้นชีวิตไป
بالله ربا وبالإسلام
แล้วก็เป็น11 คนนะครับ
وبمحمد
เดี๋ยวให้
نبيا ورسولا.
ท้องฟ้าที่เคยสวยงามผ่านไปสักพักก็กลับมืดครึ้ม
โอเคนะครับเดี๋ยวไปชมดูนะครับว่าเขาจะเล่นกิจกรรมอย่างไรกันบ้างนะครับ
แต่ดาว บนนั้น จะคอยส่องแสงคอยนำทาง ชีวิตก็เป็นแบบนี้ มีสุขมีทุกข์กันไปทุกวี่วัน
บรรยากาศค่ายของเรานะครับก็ ฝนตกครับ
เคยอยู่
เอ๊ะ <laughs> เอ๊
เจ้าผู้ทรงเกรียงไกร
วิดีโอโดนครับเดี๋ยววิดีโอ
สุดๆครับค่ายนี้สุดๆ เราจะ อุทิศทุกอย่างเพื่อศาสนา ชีวิตของฉันจากนี้จะอยู่เพื่อรั
ก็เป็นบรรยากาศที่ นิดๆ
และ
อบอุ่นดี ทุกมากทุกคน ที่จะเข้าใจดี เพราะ
ว่าไม่มีรูปผมเหรอ
เคยไหม
มีคำตอบที่ถูกมีคำตอบที่ผิด
ครั้งที่มีคำถามในใจ
นะครับ เรา เอาความคิดเอาจริงๆนะ
โลกนี้ทำไมมันช่างกว้างใหญ่ ก็ยังสงสัย
แล้วก็ต่อไปนะคะคือแนวทางที่เรา
บ้างไหมที่เราเกิดมาหนึ่งชีวิตผ่านพ้นเรื่องราวใครกันที่ลิขิต
ไอ้ร่วงแล้วก็ตายเลย
ใครคือผู้สร้า
นะครับ ฮะ ไม่ผลัดใบผลัดใบอย่างเดียวไม่ได้มันต้องแตกยอดด้วยแตกยอดนะ
ท้องฟ้าที่เคยสวยงามผ่านไปสักพักก็กลับมืดครึ้ม
แตกยอดเปลี่ยนไหม
แต่ดาวที่อยู่
หลัก
บน
ปฏิบัติของเราอ่ะ
นั้น จะคอยส่องแส
ให้สอดคล้องกับ ข้อมูลที่เราได้มาต้องให้สอดคล้องตลอดนะ
ง คอยนำทาง
ไม่ใช่
ชีวิตก็เป็นแบบนี้ มีสุขมีทุกข์กันไปทุกวี่วัน แต่ใครที่กำหนดมันเคยรู้บ้างไหม คำถาม
อิสลามมี
เอ
คำตอบ ปัญหา อิสลามมีทางออก คืออัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ คือพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร นับแต่วันนี้ เราจะอุทิศทุกอย่างเพื่อศาสนา
ป่าไทยเนื้อมันล่ะ
ให้ได้เป็นตามรูปแบบที่เขาวางไว้ว่าคือ
ชีวิตของฉันจากนี้
ให้รุ่นพี่เนี่ยได้มาพูดก่อนนะครับ
จะอยู่
แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยแยกไปทำเวิร์กช็อปของ
เพื่อรั
ที่อื่นแล้วก็กลับมาม.6 อีกครั้งโอเคครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์สำหรับบังนะครับชื่ออานัส โกลามหลง ห่างกันเยอะกับรุ่นพวกเรา นะครับห่างกันมาก
ผู้ที่ครอบครองทุกสิ่งและก็ทุกสิ่งต้องครอบครองเราแต่เมื่อวันหนึ่งวันใดที่เราถูกสิ่งอื่นครอบครองจบคุณค่านั้นของเราไป
ท้องฟ้าที่เคยสวยงามผ่านไปสักพักก็ มืดครึ้ม
แต่ดาวที่อยู่บนนั้นจะคอยส่องแสงคอยนำทาง
ชีวิตก็เป็นแบบนี้ มีสุขมีทุกข์กันไปทุกวี่วัน แต่ใครที่กำหนดมันเคยรู้บ้างไหม